รับบทแบบ
แล้วแต่จะจินตนาการค่ะ
รับบทเหนือจินตนาการรับบทเวอร์รับบทเล่นใหญ่ ไม่เพราะว่าเรามาในนามของห้อง
อ่า
Fantasy World
อ่า
ในงาน Disney Plus วันนี้เนี่ยเรามาแบบแฟนตาซีเลย
อ่า
ก็จะจัดเต็มมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ซึ่งเป็นทางข่องเราสองคนพี่น้องอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะให้สมกับห้อง
ใช
คะ
่
เ
100%
ใช
ลุค inner ตอนนี้ยังไงเป็นเจ้าหญิงเหรอ
อ่อ
อันนี้เขาเรียกเธอจะเป็นนกหรือเธอจะเป็นเงือกหรือเธอจะเป็นอะไร
ฟังนะเราไม่ต้องสนใจอะไร ถ้าเราอยากเป็นอะไรเราเป็นเลย
อ่าอันนี้มีปีกอันนี้
เออ
ไม่ปีก
มีหาง
อ่า
เป็น combination กันที่แบบ
หางอ่ะอุ้ยอุ้ย
เออ
ที่ดีงามมากอะไรอย่างงี้
เออ
จริงๆเราอยู่บ้าน
ใช่ ย้อนวัยเด็กไม่ต้องเด็กหรอกตอนนี้
เราก็เด็กอยู่
ไม่ใช่ตอนนี้ก็เด็กคือตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นจินตนาการอะไรแบบนี้อยู่ใช่
เราเป็นสายแบบมโนเพ้อฝันอะไรอยู่แล้ว
มโนแจ่มอยู่แล้วเพ้อเพออยู่แล
เผลอๆหน่อย
จริงๆอ้ยู่บ้านตอนเด็กๆแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงกันเยอะมั้ย
วใช่ อยู่แล้ว 100% แต่ไม่เท่า
ก็เป็นแต่ก็ไม่เท่านี้เนาะ
เออ
วันนี้
เออแต่ไม่เท่าวันนี้
เออ
วันนี้ที่เป็นน่าจะเป็นแบบ
วันนี้คือที่สุดละ
มี
แฟนตาซีสุด
เจ้าหญิงในดวงใจไหม
ๆเจ้าหญิงในดวงใจเหรอ
อ่ะละ
ของการจะเป็นแอเรียลอ่ะ
เครียดละ
แอเรียลค่ะ
เออแอเรี
แอเรี
คาด
ยลแอ
ยลเลย
เดาว่าเป็นแอเรี
เรียล
เออ
ยลหรือว่าซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสโนไวท์
อ่ามีอะไรอีก อ่าหรืออะไรอีก
ก็ครบแล้วล่ะครบ
ราพันเซล
อ่า
แล้ว
เอลซ่า
เออ
พอใจยัง
เออ
เอาให้ครบเอาให้ครบ
พูดมีหวังงานหน้าเลย
จริงๆคู่พี่น้องคือ
ทำอย่างไง
อ๋อ
อ่ะมึงโฟกัสทำงานก่อน
ใช่
จริงๆเป็นคู่พี่น้องแบบนานๆทีจะออกงานด้วยกันเนอะพักหลังออกงานด้วยกันบ่อย
อ่า
ใช
เกิดอะไร
จ้ะ
่
ขึ้น
Money
เงินเท่านั้นที่ knock everything
เรียกใครเรียกใคร มานี่
ไม่ใช
เอ่ อ
ให้
มันก็นานๆทีก็จะมีงานที่แบบว่าได้แสดงออกถึงความเป็นคู่รักพี่น้
อ่
อ่
อง
า
า
พี่น้องที่เราแบบรักกั
มาก
รักกัน
น
love love
หอมหอมให้ดูหน่อยได้ไหมว่ารักกันจริงแค่ไหน
ออกงาน
เออ
ถูกว่ะ
รักกันแบบกาสลอง2 ปี
อ่ามุนินมุตา
เออ
แบบนั้นใช่ค่ะ
ยงเงิน
แล้วไปตอนนี้คือดึงสามารถฉุดกระชากลากน้องออกจากบ้านมาทำงานได้ค่ะ
ใช่ คือที่ผ่านมาเขาก็จะแอบซุ่มทำเพลง
อ่า
อ่า
ใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะปล่อยเพลงแล้ว
ใช
แล้วก็รู้
่
โอ้
สึกว่าอยากให้ออกมาแบบว่าเจอพี่ๆสื่อออกมาทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดนึง
ก็แบบว่าไหนๆก็โสดละ
อ่า
เออเปิดประเด็นเลยเหรอ
เลย
เปิดเลย
เปิดเลย
เดี๋ยวจะออกไปแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะออกไปแล้ว
ยังไม่ต้องออกอยู่ก่อนให้กำลังใจน้อง
โอเค
อ่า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 
อ่ะแล้วจีแกนล่ะฮะตอนนี้คือออกมาเจอผู้คนเยอะขึ้น
ใช่ค่ะใช่ก็ตั้งแต่แบบตัวคนเดียวเนาะใช่เราก็เฮ้ยอะไรอ่ะหุยทำไม
happy อุ๊ย ดึงเศร้าเลย
ดราม่า
เราดึงเศร้า
ไม่ดึงเศร้า
เลยอ่ะ
เลยอะ
ไม่ดึงเศร้าคือตั้งแต่เหมือนว่าอาโสดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ออกไปเจอเพื่อนมากขึ้นอะไรต่างๆจากแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ไปเจออะไรอย่างนั้นใช
เออ
แล้วทำไมก่อนห่น้านี้เราถึงไม่ออกงานไม่รับงานเลยแก
ก็มันก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ช่วงว่ายังไงค่ะใช่
เออ
สภาพจิตใจตอนนี้มันโอเคอย่างแก
โอเคนะโอเคโอเคขึ้นเยอะค่ะโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็เกือบ100%แล้วค่ะเกือบ 100%แล้ว
อะไรช่วยฮิวใจเราคะแกรนค่ะ
เออคนรอบข้างค่ะคนรอบข้างที่แบบน่ะอย่างพี่สาวหรือแบบเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ
เออ
ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะคุณเกรซอะค่ะ
ก็ได้บ้างค่ะ
เออ
หรืออาจจะไม่ช่วยเลย
ได้
อาจจะทำให้แบบรำคาญ
ซ้ำเติม
ให้แบบหมดวันไปอะไรอย่างน
อ่า
จริงๆเวีลามัน
้
ได้อยู่
เกิดการนี้พี่น้องช่วยกันยังไงเรื่องแบบเรื่องความรักอย่างเงี้ยสำหรับเกรซเป็นพี่เกรซดูแลน้องยังไง
คือเรื่องความรักในเกจะให้ปล่อยให้แบบให้ความรักของเขานำทาง เหมือนกันเราสองคนจะแบบปล่อย
ใช่ ใช้หัวใจนำทาง
ใช้หัวใจนำทางไปก่อน เดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวค่อยกลับมาร้องไห้กันเองไม่เป็นไร
ใช่ใช
ก็มี่การแบบปลอบใจกันอะไรกันแหละค่ะก็เข้าใจถึงเรื่องความเป็นจริงอะไรเงี้ยถึงทิศทางที่มันอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วใครอ่อน
ใช่
ใช่
ไหวใคร sensitive มากกว่ากันใคร sensitive มากกว่ากันกับเรื่องความรัก
อุ๊ย น่าจะแกรนนะ
แกรน
เออการเหมือนกันเป็นคนแบบ
เออ
sensitive กับทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะใช่
ฟูมไฟไหมครั้งนี้
ไม่ฟูมฟายนะไม่ฟูมฟายใช่แต่ว่ามันก็มีแบบ
หรอ เออ
ตกใจบ้างค่ะใช่แต่ก็โอเคแต่ก็โอเคตอนนี้เพราะตอนนี้5เดือนแล้ว5เดือนกว่า
อยากย้อนไปตอนตัดสินใจลำบากใจขนาดไหนครับคุยกันสองคน
ก็ไม่ได้ลำบากใจอะไรนะคะเพราะว่ามันก็คือเหมือนเป็นการคุยกันน่ะค่ะคุยกันปรึกษากันในช่วงแรกคือเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ลองห่างกันไปดูก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเออตัดสินใจแล้วว่าโอเคงั้นก็ ลองแบบเปลี่ยนสถานะไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ปมปัญหามันคืออะไรอะแกรนจริงๆแล้วอะ
มันคือ
ขอออกไปก่อนได้ไหม
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละ
นี่เกรซเกรซเกรซอยู่
อยู่ก่อน
จะได้ช่วยน้องรับแรงกระแทก
โอเค
อยู่เอาซีน
เออ
เออ อยู่เป็น feel แบบว่าพี่สาวแสนดีคอย
ปัญหา
support น้อง
กูอยากจะแบบเอ้ยออกไปเลยอ่ะ
เอ ย อยู่ก่อน
โอเค
เออ
เหมือนมีงานด่วน
อ่ะต่อเลย
ปัญหาจริงๆมันคืออะไรอะ
เออ
คืออะไร
แก
คือมันคือตัวตนของแต่ละคนที่เริ่มเปลี่ยนไปค่ะแล้วก็บวกด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยไลฟ์สไตล์คือจริงๆแกรนกับเด่นอะอย่างที่บอกว่ามีอะไรที่เหมือนกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าแตกต่างกันก็เยอะเหมือนกันในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรที่เราพยายามปรับแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเหมือนความสุขของแต่ละคนมันหายไปแล้วก็ตัวตนของแต่ละคนก็เหมือนเปลี่ยนไปความคิดเปลี่ยนไปจากตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เรื่องการมองอนาคตมันเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้
เรื่องการมองอนาคตจริงๆก็ จริงๆค่อนข้างมีเป้าหมายที่ใกล้เคียงนะคะในการที่จะแบบมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปก่อน
หลายคนไปจับคำว่าเรื่องแต่งงานอยากมีครอบครัวกับไม่อยากมีครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยคนก็เลยงงกันว่ามันยังไงกับความหมายของเราสองคนอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ใช่เลยค่ะคือหลายๆคนน่ะอาจจะเหมือนที่กันเคยทวีตไปว่าเออเรื่องการแต่งงานไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจจะไปโยงแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องนี้ค่ะใช่มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็ในเรื่องของ ตัวตนต่างๆใช่ตัวแกรนน่ะยังอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวนะ
เออ
ใช่อันนี้บอกตรงนี้แบบว่าไม่ใช่ว่าเออไอ้ที่กันบอกว่าเออไม่ซีเรียสเรื่องการแต่งงานไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่อยากแต่งงานแต่
เออ
ค่ะ
หมายความว่า เราอะไม่ได้ต้องการที่จะไปอุ๊ยฉันต้องแต่งงานอายุเท่านี้
อืม ไปคาดคั้นไป
เออ
ต้องมีอย่างงี้อย่างงี้
วาง อะไร
ไป
อะไรแบบ
ให้กับตัวเ
กดดัน
นั้นใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงานแต่เราก็
องกดดันตัวเอง
ก็อยู่ได้นะใช่มีความสุขได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้มีใครเลยก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ
มีความสุขได้
อ้าวแกถ้าย้อนกลับไปตอนที่คบกันน่ะมันเป็นตัวของตัวเองมากแค่ไหนเพราะว่าสิ่งที่คนเห็นว่าเราสองคนก็คือเป็นตัวเองเลยแต่ว่า
ใช
เหมือ่นคบกันไม่เป็นตัวเองหรือว่ายังไง
คืออย่างงี้ค่ะคือตอนระยะเวลาตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงใช่แต่ว่าเหมือนพอยิ่งโตขึ้นความคิดในการ มองสิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนไปในแต่ละคนนะคะใช่มันก็จะมีความคิดอะไรที่ขัดแย้งกันบ้างอะไรประมาณนั้นค่ะมันก็สะสมสะสม
คู่แหละ
สะสมกันมา
ใช่คือจะบอกว่าอย่างคู่กันน่ะค่ะคือจะไม่ได้เป็น ที่ว่าตั้งใจที่จะเก็บ
อืม
แต่มันเหมือนมันเก็บไปไม่รู้ตัวในแต่ละคน
มันเกรงใจกันไป
ฉัน
ใช
เอง
ว่าเออเกร่งใจและให้เกียรติกันเพราะต่างคนก็ต่างทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า
ใช่เกรงใจ ใช่ ใช่
ทำไมเออทำไมเราไม่ถ่ายทอดความกล้าพูดกล้าอะไรกับน้องบ้าง
อันนี้ถามหรือด่า
อย่าเลย
ถามเฉย
ถามเฉยๆเนาะ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
โอเค
ใช่คือการก็คือเหมือนเราก็ไม่ได้รู้ตัวค่ะว่าเราเหมือนเก็บสะสมไว้คือเราต่างแบบให้เกียรติกันมาก
เออ
มีความเกรงใจกันโดยไม่รู้ตัว
อ่า
เหมือนว่าเรื่องนี้อะมันเหมือนจะเคลียร์แล้วแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เคลียร์ก็ได้แต่เราก็พยายามแบบเออปล่อยผ่านไม่อยากทะเลาะเพราะว่าเราสองคนเป็นคนที่ทะเลาะกันน้อยมากอะไรแบบ
ตอน
พอเวลามันผ่านไปแล้วเหมือนเข้าใจกันมาก
นั้น
เออ
ขึ้นมันจะมีโอกาส return ไหมเพราะเด่นก็ดูเหมือนกับก็ยังคุยกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะยังอัปเดตคุยโทรศัพท์เออถ่ายละครเป็นไง
อ่าถ้า
งงไหมล่ะ
บ้าง
เออ
ไม่งั้นถ้าเธอคุยกับเขาถ้าเธอ
ก็เป็นเพื่อนแล้วไง
บัตเฟรน
คุยกับเขาเธอบอกเขาไหมว่าเขาโซมไปมากเพราะหลายคนมองว่า
เออ
เขา
เด่นผอมเด่น
เออหลายคนบอกเขา
ตรอมใจ
อาใช
โซม
เออ่
ๆๆคือเด่นน่ะเขาบอกกับกานเองเลยว่าเนี่ยเขาแบบ ผอมมากแล้วก็มีเพื่อนในกองละครเขาที่กันรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกว่าโอ้โฮเด่นผอมมากซูบมากเขาก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยเหมือนโดนผู้จัดว่าอะไรแบบนั้น
ซูบเลย อ่า
แสดงว่ามีโอกาส
ใช่
โอกาสโอกาส
โอกาส
โอกาสกลับไปเป็น
โอกาส
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เด่นแกน
จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าเท่าที่ทุกวันนี้ที่เราคุยกันน่ะกานรู้สึกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
อ่า
ใช่
คือ
ก็ดีแล้วเพราะว่าการรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่
สบายใจ
ใช่สบายใจค่ะ
ปัญหาทุกอย่างได้เคลียร์ใจและไม่มีอะไรค้างคากันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่มีค่ะไม่มีค้างคาเลยใช
มีจบดี
อ้าวแล้ววันนี้คุย่กันเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่คุยยังคุยกันอัปเดตยังคุยกันเป็นชั่วโมง
อ่า
มันต่างจากอารมณ์ตอนเป็นแฟนไหมตอนคุยกันตอนเนี้ย
เลย แทบไม่ต่างเลยค่ะ
เขาบอกว่าเขายังไม่สามารถให้นิยามสถานะล่าสุดได้
งงไหมล่ะ
เขา
พี่สาว
เออ
ไม่คือจะบอกว่าแทบไม่ต่างเพราะว่า
ไม่งงมากเอาจริงๆเพราะฉันก็เป็นคนที่ยังคุยกับแฟนเก่าได้เหมือนเดิมเหมือนกัน
อ๋อใช่ คือต้องบอกว่า ใช่คือเขาเรียกว่าอะไรอะคือตอนที่เราระหว่างที่เราคบกันเราก็คุยกันเป็น
เพลงมา
เป็นเพื่อน
เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่คุยกันเป็นเพื่อน พอตอนที่เราเลิกกันไปแล้วเราก็ยังคุยในลักษณะเดิมเป็นเพื่อนกันอยู่คุยสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะเพียงแต่ว่าในเราก็ไม่ได้ทำได้ทันทีหรอก
ค่ะ เออ เออ เออเออเออ
ใช่เพิ่งจะมาทำได้ในช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาก็ต้องมีระยะห่างมีอะไรแต่พอเวลาผ่านไปมันก็ทำให้เราแบบ
เออ
ค่อยๆดีขึ้น
ไปเหยียบตีนน้อง
ถ้าเป็นไปได้อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมไหมครับ
โอ๊
โอ้
ย
เออ
ย ไปไป
อยู่ก่อน
อยู่ก่อน
ยังไงนะเธอ
มีเรื่องคู่กันแป๊บนึง
เออก็จริง ๆ ก็แล้วแต่จะปล่อยให้มันเป็นไปแล้วกัน
ธรรมชาติเนาะ
เป็นเรื่องของธรรมชาติ
แล้ววันนี้คุยกันทุกวันเนี้ย
ยังเป็นห่วงแล้วก็ยังมีความปรารถนาดีให้เสมอค่ะ ทุกอย่างก็ยัง
คำนิยามสถานะเธอ
คำนิยามของสถานะตอนนี้
ตอนนี้
เป็นเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
เออ
ใช่
แต่เกก็ยังยืนยันใช่ไหมว่าคนที่พลาดที่สุดก็คือคนที่แบบ เลิกกับแกนไปเพราะแกนบอกว่าใสๆก่อนหน้านี้เราพูดไว้ว่า
เป็นคนโง่ที่เราไปว่าน้อง
เราเนี่ย
น่าสื่อ
มานี่ออกมานี่เธอบูลลี่ฉันเหรอ
เธอไปว่าน้องในรายการ
ไม่ก็จะเป็นการแซวว่าเขาแบบเป็นใสๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคือแกนเนี่ยคือไม่ใช่ใสอย่างเดียวหรอกแกนเขาเป็นคนที่เกรงใจ แล้วเขาก็จะให้เกียรติแกก็เลยว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าพอแกนให้เกียรติและเกรงใจอะเด่นคุณเขาก็เลยอาจจะมีอะไรก็อาจจะแบบเกรงใจกันไปกันมาเรื่อยๆตอนย้อน
ตอนย้อน
กันไปกันมา
เล่นกัน
อะไรอย่างงี้เข้าใจป่ะ
ใช่ไม่ปะทะไม่ปะทะ
ไม่ปะทะ
ใช่
ไม่ปะทะ
มาเรื่องพี่น้องหน่อย
ค่ะ
ล่าสุดเราไปร้องห่มร้องไห้กัน เพราะว่าอะไรคู่เขาจับเปรียบเทียบกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จนแบบวันนั้นมันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
เพราะเราก็รู้สึกว่าคนอ่ะชอบมองน้องเราว่าแบบ คือสำหรับในเนื้อหาของรายการนะคะ เขาก็จะมองว่าแกนแบบเหมือนแบบแบบ หูยแบบเก่งมากอะไรมากแต่ความจริงแล้วน้องเราคือแบบเหมือนไม่มีความมั่นใจอะไรเงี้ยเราอยากให้ได้แบบหลวงปู่มั่นที่เราแขวนไว้
เออ
หลวงปู่มั่นที่เราแขวนไว้ตลอด เราอยากจะถอดแล้วสวมให้น้องเรา
เออ
เรามั่นสุดๆเลยเข้าใจไหม
ตอนนี้แขวนกี่องค์ตอนนี้แขวนกี่องค์
120อยากจะแกะออกสักหนึ่งแล้วแบบเอ้ยให้น้องไป
เป็นรุ่นแบบเป็นรุ่นพิมพ์นิยมด้วยนะที่เราแขวนเอาไว้
ให้มีความมั่นใจมั่นอะไรขึ้นมาหน่อย
เออ
เพราะเราก็รู้สึกว่า
อยากได้สักครึ่งหนึ่งของเขามา แต่ไม่เอาทั้งหมดนะขอแค่ครึ่งเดียว
เอา
ครึ่งเดียวครึ่งเดียวพอ
นั่นแหละ แล้วก็ในส่วนของความแบบความที่หลาย
ใช่
ๆ คนบาดแผลในใจของเขาอะค่ะ ที่หลาย ๆ คนอาจจะยังแบบเหมือนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแบบบางคนก็จะบอกว่าแบบทำไมน้องไปทำหน้าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วคือมันเป็นความผิดพลาดที่แบบว่ามันเกิดจากการทำงานน้องไม่ได้อยากจะไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยแกนเขาก็ไม่อยากจะออกมาพูดแต่ว่าใดๆทั้งนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอะไม่ได้ complain ใครอะไรยังไงนะคะ ทุกคนมีเจตนาที่ดี แล้วก็มีความหวังดีกับแกรนทั้งนั้น แล้วแกรนเขาก็แบบเต็มที่เป็นคนทำงานทำอะไรเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนแบบน้องก็เก็บมานานน้องไม่ออกมาพูดเลยไงเกรซเหมือนในฐานะที่เราเห็นน้องเจ็บกับเรื่องนี้มานานแล้วเลย ออกมาพูดเรื่องนี้ให้คนเข้าใจ
ใช่เราก็เลย suffer อ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะแบบอยากจะบอกบางทีบางคนว่าหรือว่าแบบชอบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาเปรียบเทียบกันกับเราแล้วเราจะรู้สึกดีหรอไม่เรารู้สึกแย่เวลามีใครมาเปรียบเทียบน้องเราให้ฟังแล้วต่อให้จะเป็นชมเราก็เถอะ
เออ อืม อืม เออ
เพราะเรารู้สึกว่าเราอ่ะเท่ากับน้องคือเกรซเท่ากับแกรน
อืม มุนิมุตา
ใช่กระสองสองปีบโอเคไหม
อืม โอเค
เออกระสลองสองปี
แกรนแต่ว่าตัวแกรนเองมันปลดล็อกไหมจากการที่มีคนอ มาพูดแล้วว่าความจริงมันคืออะไร
เออ
อะไรเงี้ย
อ๋อใช่ค่ะ
กระจ่างขึ้น
ใช่จริงๆก็รู้สึกว่า คือจริงๆกันก็ไม่ได้จะตั้งใจที่จะเปิดหรือจะปิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเพราะมันก็
อืม
ปล่อยไปอะเนาะ
ใช่ปล่อยไปค่ะแต่วันหนึ่งที่ได้พูดแล้วก็มีคนเข้าใจในตัวเรามากขึ้นก็ขอขอบคุณแล้วก็มีกำลังใจที่ส่งมาให้แกนเยอะมากๆมากๆแบบที่ตกใจเลยอะใช่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ
อืม เออ ตัวของ
แฟนๆ
สภาพจิตใจตอนนี้คือมันเรียกว่าเต็มร้อยไหมแกกับการทำงานหรือรับงานความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นไหมพอเรามีได้กำลังใจเยอะ
ก็เพิ่มขึ้นนะคะใช่แต่เราก็ยังไม่ได้อยู่ใน level ของคนปกติอะ
ๆเออ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าขอสัก60เนาะ120เนี่ย
เดี๋ยวถอดให้เลยหลวงปู่มั่นแป๊บนึง
เออมาถอดมา
เรา
ใช
อ่ะแขวนเลย
ถอดรอบกันหน่อย
่
แขวนเลยแขวนเลย
ใช่ค่ะจริงๆก็กำลังเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองในหลายอย่างด้วยสิ่งที่เจอมาในชีวิตเนาะสะสมมาตั้งแต่เข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะความบุลลีหรือว่า
เออ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เวลาในการที่จะแบบเยียวยาจิตใจตัวเองเพราะว่าอย่างแกน่ะเป็นคนที่ไม่ได้จิตใจแข็งแกร่งขนาดนั้น
อืม เออ
เนี่ยเขาแบบ
อืม
โอ้โห
เอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละดี
โอ้โห
เนี่ยคือแบบเนี่ยคือใจเขาเป็นเหล็ก
ดี ใจเขาอยู่ไหนใจเขาอยู่ไหน
ว้าส่งดีๆ
ดี
เออใช
ไม่หรอ่กเก็ตว่าเรื่องการบูลลี่อะค่ะสมัยนี้สังคมค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้น
อืม เออ
เออใช
มากกว่าเมื่อ่ก่อนเนาะ
ให้บุรีง่ายขึ้น
เอ้ย
ในทุกช่องทาง
อ่า
เอ้ย
Instagram TikTok
เออ
ไม่ใช
เอ้ย
ไม่ใช่
่คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ คือสังคมเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะโอบกอดกันมากขึ้นแต่ก็
อืม
อืม
ยังคงมีในส่วนของการบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมีอยู่ก็อยากจะให้เข้าใจหน่อยเพราะว่าพวกเราอ่ะทำงานตรงเนี้ยเราอ่ะให้แต่พลังบวกกับคุณ
เออ เออ
อยากจะให้มองว่าบางทีแล้วอ่ะอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องชมหรอกแต่ว่าอยากให้ใจกว้างกับเราหน่อย
เออ
ใจกว้างหน่อยเพราะว่าเราก็เป็นคนปกติธรรมดามีถูกมีผิดมีชอบมีไม่ชอบบางงานเราอาจจะทำได้ดีบางงานเราเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็เลยอยากให้แบบอยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราอ่ะมอบแต่
อืม
positive ให้กับคุณ
เออ
เราก็เลยอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องมอบ positive ให้กับเราหรอกแต่ว่าอย่าใช่อย่าแบบอย่า
แต่อย่าทำร้ายเรา
negative กับเราเลยเพราะว่าเรา เหมือนมีหน้าที่ที่จะมอบความสุขให้กับคุณอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หลังจากนี้ใครด่าก็บวกให้น้องไปเนาะ
บวก
พร้อมบวก
เออ
เออ
เลย
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปถ่าย